ผมมากินร้านนี้ครับ Sea Bangkok โคตรลึกเลย ฝนตกก็ด้วยแล้วนี่มันอยู่ในนี่อยู่ตรงทองหล่อนะ นี่ เดี๋ยวดูดิ ว่าจะอร่อยขนาดไหน เราจอดรถกันแล้วที่จอดรถก็ไม่ค่อยจะมีแม่ไปเข้าไปกินกันหลังงานประกวดนะครับนี่ดู ปุ๊บปุ๊บ นี่โอ้โหร้านนี้คุณเอ๋คุณเอ๋เป็นคนหาเหรอสุดยอดเลย นี่ต้องเจอหอยนี่เข้าไปครับ หอยหอย ถ้าเกิดเจอปลาหมึกก็ไอ้นั่น น้ำเปล่า เปล่าน้ำเปล่า อืมหอยนี่ อืม โหอร่อยว่ะแค่กินแค่ผักบุ้งนะดูดิ อืม ผักบุ้งก็อร่อยแล้วโอ้เมนูกุ้งนี่ก็สุดยอดนะดูดิ อืม เป็นปลากระพงนี่ครับปลากระพงเนี่ยสดมากนะครับ สดจริงครับเพราะเขาเลี้ยงอยู่ตู้หน้าสดมากนี่ดูดิ อืม อืม เนื้อหวานไม่ต้องจิ้มเลยดีมากกินไก่นี่นะนี่มันปูเนี่ยกินไก่นี่แค่ปลาหมึกซาลาเปา ลองดูเลยเปาเมื่อกี้นั้นเราก็มาใส่ด้วย อ่า มันปูโหอร่อยว่ะ เข้ากัน ลองดูที่อร่อยดีโหอร่อยว่ะอันนี้เรามาเนี่ยมันมีปลากระโตด้วยนะดูดิมีโม่มีโม่นี่ มันหลบอยู่ไหนวะโน่นโน่นโน่นไปโน่นแล้ว เออนี่ข้าวมาแล้วโอ้โห นี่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 ครับปูผัดข้าวนะไม่ข้าวผัดปูดูปูปูมันคนเยอะเลยพี่เดชตักเลย นี่ทำวิดีโอโอ้โหดู ดูดิปูแม่งบานเนี่ยที่ร้านนี้นะ Sea Bangkok โอ้โหนี่ ดูเด็ดปูผัดข้าวนะไม่ข้าวผัดปูอ่ะ อืมปูคนเยอะ อืม อืม ตักมาอืมอืมด้วย ปูผัดข้าวเนี่ยไม่ข้าวผัดปูแล้ว สุดยอดอร่อย อืม กั้งครับกั้งโอ้ปลามาแล้ว โอ้ขอบคุณครับ เดี๋ยวเปลี่ยนข้าวปูเนี่ยมะกรูดผงกะหรี่ครับอือหือ กั้ง พี่ครับเอาก่อนเลยแน่น กินเส้นก่อนเลยอ่ะแนน น้องแนนก่อนเลย เอาไป น้องแนนก่อนเลยไข่เจียวมาแล้วดูเป็นไงล่ะ ปูผัดปู ข้าวผัดดูเลยดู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  โอ้ซอสมาแล้วจ้า ร้านมันเปิดหน่อยนะ